ต่อกันที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะทางด้านกงสุลใหญ่จีนประจำเชียงใหม่พบปะสื่อมวลชนภาคเหนือเดินหน้าแก้ปัญหาและพัฒนาร่วมกันทุกมิติในโอกาสฉลองสัมพันธ์ทางการทูตไทยจีนครบ 50 ปีค่ะ นายเฉินไห่ผิงกงสุลใหญ่จีนประจำเชียงใหม่พบปะสื่อมวลชนในพื้นที่ภาคเหนือที่โรงแรมแชงกรีล่าอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นำโดยนางสุพินจินดาหลวงรักษาราชการแทนผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์ที่ 3 นางปานิสาชัยพรหมผู้อำนวยการส่วนบริหารกิจการโทรทัศน์ภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่ เพื่อแถลงการดำเนินงานของกงสุลใหญ่จีนในรอบปีที่ผ่านมารวมถึงรับฟังและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นต่อปัญหาและการเสนอแนะเพื่อส่งเสริมพัฒนาร่วมกันในมิติต่างๆในโอกาสปีเฉลิมฉลองความสัมพันธ์ทางการทูตไทยจีนครบรอบ 50 ปีและในปีนี้ค่ะจะมีการจัดกิจกรรมฉลองความสัมพันธ์ 50 ปีต่อเนื่องเช่น 20 มิถุนายนจัดเวทีเสวนาถ่ายทอดองค์ความรู้แก้ปัญหาหมอกควันวันที่ 1 กรกฎาคมงานเฉลิมฉลองความสัมพันธ์ 50 ปีไทยจีนจัดแสดงภาพถ่ายและประกวดภาพวาดสื่อสายสัมพันธ์ไทยจีนที่มีเยาวชนค่ะส่งภาพเข้ามากว่า100 ภาพเลย
ค่ะซึ่งในช่วงที่ผ่านมานะคะกงสุลจีนได้ผลักดันการค้าในหลายมิติ เช่นการผลักดันการส่งออกผลไม้ ได้ศึกษาปัญหาของการขนส่งที่ท่าเรือเชียงแสน ที่ยังขาดแคลนเครนยกตู้คอนเทนเนอร์ จึงได้เตรียมสนับสนุนเพื่อช่วยอำนวยความสะดวก และได้ติดตามปัญหาถนนเส้นทาง R3A ที่บางจุดยังต้องปรับปรุงเพื่อการขนส่งสินค้าได้รวดเร็วมีประสิทธิภาพมากขึ้น ส่วนในเรื่องสงครามการค้ากับสหรัฐอเมริกา ได้เน้นย้ำความชัดเจนของรัฐบาลจีน ปกป้องความเป็นธรรม สร้างกลไกที่ยุติธรรมทางการค้า สร้างความเข้มแข็งทางเศรษฐกิจภูมิภาคเอเชีย ในส่วนของการท่องเที่ยวที่ไทยมีความกังวลว่านักท่องเที่ยวจีนจะลดลง จะช่วยประชาสัมพันธ์และเชิญชวนอินฟลูเอนเซอร์ตลอดจนกองถ่ายทำภาพยนตร์ให้เข้ามาถ่ายทำในพื้นที่ภาคเหนือเพิ่มขึ้นค่ะ